สวัสดีครับ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อย เราก็เคย ได้ใช้ วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจ เคยตรงกัน แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดีมากมายเอาได้เธอเธอแล้วคนที่หัวใจต้องตามหา คนที่เข้ามาแต่เป็นสิ่งที่มันหายไป
รายได้สมทบทุนนี้ช่วยเหลือน้องๆนะฮะ
ใช่ครับก็
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ
อันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่เท่าไหร่ดีครับ
500ครับ500
500
500มากกว่า500มีไหมครับ 1,500 บาท
โอ้โห
999 โอ้โห999นับ1 999นับ2 999นับ3โอ้โห เสื้อตัวนี้ปกติหาซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วที่ไหน
ที่เลยเสื้อเลยนะเซ็นนะ
เท่าไหร่ครับ
6,000 6,000มากกว่า6,000ครับ 1,200
1,200 บาท
1,200 บาท
200ครับน้องก็กินขนม200ครับ
258 บาท 1,200 บาทรายได้ทั้งหมดนะครับเราจะมอบให้น้องๆผู้พิการซ้ำซ้อนในจังหวัดอุดรธานีของเราด้วยนะครับ
ฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
มีตังค์อยู่ในกระเป๋า9 บาทก็ประมูลได้แล้ว
9 บาทใครสนใจคะอ๋อไม่เกรงใจเลย1,000ค่ะ
1,000เอาละ
1,000ค่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
8,000ไปเลยค่ะไม่เกรงใจค่ะเพื่อความรวดเร็ว 8,000 บาทค่ะมาใหม่ละเลขยากๆมาอีกแล้ว9,999 บาทนะคะ
9,999 ครั้งที่3
และ เอาเลยเหรอ
ฮะ
เฮ้ยตาม step มันต้อง1 2 3อะไรทำนองนี้นี่
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
น่าปลื้มใจแทนหนุ่มๆจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ทั้งอุดรหนองคายก็ได้รับเสียงกรี๊ดกันลั่นสนั่นทีเดียวค่ะ